ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบุ๊ก wincable อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูงานสั่งทำนะครับ สายเลี้ยวเจ็ตสกี Yamaha วี เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับอ่าอันนี้นะครับก็คือเป็นสายของปี ศูนย์ห้าถึงศูนย์แปด นะครับผม ความยาวเนี่ยอยู่ที่ความยาวนี่ผมวัด วัดจากปลายสุดปลายเลยนะครับ ไม่รวมหัวจอยนะครับ วัดแต่เกลียวไปเปลือยนะครับ จากปลายฝั่งนี้ยาวไปจนถึงฝั่งนี้นะครับผม ยาวทั้งเส้น สองเมตรอ่าสองเมตรสี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือสองเมตรสี่สิบแปดนะครับ บวกลบนิดนึงนะครับผม สายบังคับเลี้ยวเจ็ตสกีนะครับ วี เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชมเนื้องานกันเลยครับ อ่าตรงนี้นะครับผมเป็นเกลียวขนาดหกมิลนะครับ อ่าเป็นเกลียวขนาดหกมิลใส่น็อตสแตนเลสให้นะครับ เกลียวเดิมกับตัวอย่างนะครับ ลูกค้าสามารถเอาหัวจอยเดิมเนี่ยมาถอดแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผม ตรงนี้ผมใส่ยางกันฝุ่นกันน้ำให้นะครับ มาดูตรงนี้เลยครับผมตรงนี้ใส่ยางกันฝุ่นกันน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกมันมีโอกาสแตกมีโอกาสหักได้นะครับผมผมก็เลยกลึงเป็นสแตนเลสให้นะครับสแตนเลสให้สวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นเกรดมารีนนะครับผมลูกค้าเอาไปก็แค่หมุนน็อตตัวนี้นะครับร้อยเข้าไปนะครับ ใส่ยางนี่มีแถมยางกันน้ำให้ด้วยนะครับก็ยางกันน้ำเนี่ยประกบชนกับตัวผนังเจ็ตได้เลยนะครับแล้วก็น็อตหมุนชนนะครับล็อกไว้ นะครับผมโอเครอยย้ำสวยๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นบ่านะครับตามตัวอย่างเดิมเลยนะครับผม นะครับอ่า นี่ครับ นี่อันนี้มีน็อตสแตนเลสให้ด้วยนะครับเกลียวเดิมนะครับหวีเกลียวเท่าเดิมนะครับระยะพีเท่าเดิม ครับผม ไส้ในนะครับก็เป็นไส้ลวดนะครับเป็นไส้ลวดไม่ได้ใช้สลิงนะครับผมเป็นไส้ลวดสแตนเลสนะครับกันน้ำทะเลนะครับกันความเค็มนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับสำหรับเจ็ตสกีแข่งนะครับหรือเจ็ตสกีขับเที่ยวทั่วไปนะครับ โอเคอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสายบังคับเลี้ยวเจ็ตสกีนะครับ วี เอ็กซ์ หนึ่งพัน สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่หาสายรุ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี หนึ่งพันสองร้อย นะครับหรืออ่า อาร์ เอ็กซ์ พี สองหนึ่งห้า นะครับรุ่นมีทุกรุ่นนะครับผมยังไงติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ